เด่ดอกอ่ะจับไปแล้วจับไปแล้วงได้ป่ะดอกจันไดเปล่าวะหลายก็ตกตกจันเลยตกจันเหนือกจันลึกเลาหม้อเขม้อเนี่ยหลายก็ตกไม่ต้องขมขมอขม้อมันจะไม่มีดอกจันคลิกต่อไม่เกี่ยวเนี่ยวต่อออกไ่ตอไม่ตอคอยเาเห็นดอกแล้วมันมีงั้นแหละขมวกเข้าวกล้องไงลดลดไงอุ้ยหางกุดไม่มีตัวยิงคาหัวเลยโอ้โหหัวยังหัวยังนี่อยู่เลยทานเดี๋ยวเรา โอ้โหไม่ถันไม่มีสวนปากอันี้เข้าตัวไปเลยสองเมตรปากมันสีเดียวกับไรตัวนู้นแหละย่างปลาผูย่างผ้าอะไรวัวพี่เขียวพี่เขียวโอ้โหถ่ายวีดีโอไว้ก่อนถ่ายวีดีโอพี่เขียดเท่าไอ้ตัวให้ตีตายเขาเนาะล่ะประมาณเท่านี้วางวางไหนวะ